ดูดิ
วันนี้เรา
อย่าเล่นเลยเกมเนี้ย
จะมา
อย่าเล่นเลย
สอนตบการ์ด
ตอนแรกได้ตักแล้วครับ
นะทุกคนตบการ์ดอาร์
โอเค
โอ วี แล้วก็
สิ่งที่พี่เป็ดต้องทำในเทอมนี้ครับบริจาคหนึ่งร้อยบาทให้กับมูลนิธิครับ
ทันจิโร่ ก็ ง่ายๆนะทุกคน
เดี๋ยวผมมีมูลนิธิมาให้เลือก
ได้ครับได้ครับ อันไหนที่ยังไม่มีคนบริจาคมาครับ
เราก็
อ่าช่วยเหลือสัตว์
จะมาตบ
อ่าโอเคช่วยเหลือสัตว์ป่าหน่อยเท่าไหร่ครับ
ป่าครับ
จะตบกี่ใบก็ได้นะทุกคน
หนึ่งร้อยบาทครับ
อ่าเรียบร้อยนะครับ
ก็ตามใจทุกคนเลย
อ่า เดี๋ยวรอตัดต่อนะครับ
เราแกะก่อน
แต่บริจาคไม่
พี่ออนครับ
ไม่อยากถามไหม
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เซลฟี่กับหมากับแมวแล้วเลิกก่อน
เฮ้ยหมาง่ายหมาง่าย
หมาง่ายเหรอ
เราจะเอ
หมาง่าย
สิ่งที่พี่ออนได้ครับ
าสักประมาณยี่สิบนะทุกคน
ทุกวันทุกอย่างในวันเนี้ยมึงไม่เคยคิดจะทำหรอก
เออ
ครั้งแรกของมึงหมดเลย
เหมือนหน้ามึงด้วยตอนเนี้ย
ขายไอติมครับ
โอเคนะทุกคนครบยี่สิบแล้ว
สิ่งที่พี่เป็ดต้องทำครับกินขนมปังทาวาซาบิครับ
เรามา
ว้าวไปครับหากินครับ
ลองเอาวีก่อน
เอาเลยครับโอ้โทษแตกครับตบตบมาเมื่อกี้แม่งแทบแตกครับอันนี้อันนี้ก็ได้ครับ
โอเคครับ
ตบสิบแบบ
สิ่งที่พี่เบสต้องทำในตอนนี้ครับบริจาคหนึ่งร้อยบาทให้มูลนิธิครับมูลนิธินะครับโรงพยาบาลเด็กกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติครับ
ได้ครับผม
หนึ่งร้อยบาทครับ
นี่นะครับทุกคน
อ่าหลังจากทำบุญเสร็จแล้วคุณได้ตัดต่อเลยครับ
ใช่ครับอ่าอันนี้ครับเขียวชมพูครับ
อ่าสิ่งที่พี่เบสได้นะครับในตอนนี้ทำยังไงก็ได้ครับให้พี่ฟ้าบ่นครับไปทางของท็อปไปครับ
นี่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้
มาค่ะทุกคน
รสชาติจะแบบนี้ กดทับอีกชั้นหนึ่ง
คนลุก
นะ ก็แบบนี้นะทุกคน แบบนี้นะ นี่เลย
ไม่ยากครับ
แล้วเราก็ ทำแบบนี้นะทุกคน
ไปครับ
เอาหนึ่งใบมาทุกคน แล้วก็งอครึ่ง ไม่ต้องงอมากนะทุกคน
เมื่อวานก็เล่น
งอครึ่ง
วันนี้ก็เล่น
ยึด
พี่แม็ก เอ้ยทำไมไม่รู้จักตัว
เย้
นี่งอนะทุกคน
มา ขอดีๆสักอันได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหมคุณมอสโกะ
ได้ครับ
งอแบบนี้
โกะ
และสิ่งที่พี่อ๊อฟต้องทำตอนนี้ครับโอ้โหยาวอีกแล้วครับไปสวัสดีรปภหน้าหมู่บ้านครับ
ลูกตรงนี้
ครับ เชิญเลยครับ
อุ้ยเชี่ย
ครับตอนนี้เราก็
ก็ให้มันเป็นแบบนี้
อยู่กับพ่อหนุ่มทรงผมเวจิต้านะฮะเรากำลังจะไปที่หน้าปากซอยนะฮะไปสวัสดีคุณรปภ
ทำไมนะคุณ
ไปยืนปะรปภ
นี่นะทุกคน
สวัสดีครับ
มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้
Hello security สบายดีพ่อ
นะ ก็
สบายดีอยู่
เดี๋ยวเรา
ขอบคุณครับ
มารีวิวการ์ดกันดีกว่าว่าเรามีกี่กล่อง
ออนเลยครับพี่ออน
ก็
โอเคครับพี่ออนครับ
เอาวี สุดแล้วนะคุณ เดี๋ยวเรา มา รีวิวการ์ดในกล่องนะ
ทำไหมครับ
การ์ดในกล่องเออ ทุกคนรอ
โอเค
อีพี
มาเปลี่ยนรูปหน้าจอเป็นมึงหนึ่งอาทิตย์
หน้านะ รออี พีหน้า
เจ็ดวันนี้ไม่เป็นสิริมงคลแล้วจริงๆ
ก็อันนี้ไว้ที่หลังเอาไว้ตอนปิดท้าย
มุมเดิมเดิม
เราก็
ทำอันเดิมเดิมหนึ่งสองสาม
การ์ดนี่หนึ่งคน หนึ่งกองนะ หนึ่งกอง
อื้อหือตัวอย่าง
หนึ่งกอง
มันต่อยากอ่ะ
หนึ่งกอง อุ้ยเบี้ยว
เหมือนมันตก วันนี้ไม่น่าได้ห้าพันแล้วแหละ
สองกอง สองกองนะทุกคน แล้วก็รวมอีก สามกอง สี่กอง อุ้ย หล่น สี่กอง ห้ากอง แล้วก็รวมอีก อาร์ วีหกกอง
ห้าพันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ทุกคน
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะ
โอเคครับพี่ออยจัดการเลยครับ
เมื่อกี้เราขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้จอตก
พี่ออยได้เลยครับ
จอตกขออภัยด้วยนะทุกคน
ไปครับถั่วเน่าญี่ปุ่นครับข้างในครัวครับเชิญครับ
ขออภัย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ก็มีประมาณนี้
โอ้ลูกลูกค้าคนนี้เข้าบ่อย
เดี๋ยวเราจะ
อยากได้ค่ะห้าพันพรุ่งนี้
รีวิวให้หมดเลยแล้วกัน
เชิญครับเชิญครับ
ร้อนเงิน อันนี้เลยค่ะคุณโก้ดีๆนะคะคุณโก้
ก็ เสร็จไปแล้วนะ อาร์ โอ วี
สิ่งที่คุณฟังครับนี่นี่ดีเลยครับเพื่อสุขภาพร่างกายและผิวครับ
ก็ มาดูกัน
อ่า
เอาถ่านทาตัวครับ
นี่ นี้นะ
ไปครับแขนขาคอ แขนขาคอครับ
เรา
มันทั้งวัน
เราก็เอายี่สิบเหมือนเดิมนะทุกคน
ก็จนกว่าเกมจะจบดูดู
ครับพี่เบนไม่ไหวครับ
ยี่สิบ
เรียบร้อยครับ
พี่เบนไปทำอะไรมาครับ
เอ่อทำให้ปลาบ่นครับเมื่อกี้น่าจะชุดใหญ่เลยไม่กล้าเข้าห้องพร้อม
ยี่สิบสามสิบ เอา
ด่า
กัน
ประมาณนี้ก็แล้วกัน
เลยใช่ไหมครับ
เราก็ไม่ได้นับขี้เกียจนับ
โอ้เมื่อกี้ก็ก็รีบวิ่งออกมาเสียงแบบไล่หลังมาเลย
หนึ่งใบเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็
โอเคผมไม่เกี่ยวนะอ่ะเชิญครับ
เก็บ
เอ่อ
แล้วเราก็มาดูกันเลย
อ่ะ
อ้าวฝากแล้วโอเคครับและสิ่งที่พี่เบนต้องทำนะครับโทรหาครอบครัว
นี่ก็ เหมือนบันไดนะทุกคน
แล้วไม่พูดอะไรจนกว่าจะวางไปเองครับโทรเลยครับพ่อแม่แฟนพี่น้องปู่ย่าตายายได้หมดเลยครับ
มันจะเป็นสภาพแบบนี้
นี่ทุกคนดู
นี่
มันจะแบบเอือ ถั่วเน่าเราขอปรุงรสดีกว่านะคะทุกคนใส่ให้หมดอะที่เขาบอกว่ามีอะให้มันรู้สึกแบบอืม
มันเป็นสภาพแบบนี้ แล้วก็ ตก
อร่อยแล้วเป็นอะไรทำไมต้องกินถั่วเน่ากันด้วยถั่วดีๆก็มีให้กินมันก็อร่อยอยู่นะวิหอมขึ้นมาเลยอะทุกคนกลิ่นมันแบบ
เอ้ยไม่ใช่ดิ
บูดจริงบูดบูดอะ อืมไม่แย่รสชาติไม่แย่
นี่ทุกคน นี่นะ
แต่กลิ่นนี่ดี
มันก็ จะเป็นสภาพแบบนี้นะ ที่เราทำเนี่ย เนี่ย ที่เราทำเราจะเป็นสภาพแบบนี้ ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ
เก่งมากพี่
นี่อื้อหือ
เราก็ มันก็จะน้อยหน่อยนะทุกคนก็
กันแดดสีแปลกๆกว่าเพื่อน
ไม่เห็นหน้าพี่เป็ดป่ะเข้มไหมอ่ะมันก็ต้องทาอย่างนั้นอ่ะ
พรุ่งนี้
เข้มไปไว้ เหมือนใส่ปลอกแขนปะ
พรุ่งนี้ติดตาม
อาโค
ทาคอด้วยเหรอ
ให้ผม
อาคอ
เขาบอกเหรอ
ติดตามให้เราด้วยนะทุกคน เพราะพรุ่งนี้
อุ้ยหืมทีเจที่คนร้องคนคนที่ร้องอะไรนะ Suicide Squad อะจุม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 
เป็นวันเกิดเราแล้ว นะ กดติดตามให้ถึงหนึ่งพัน
ได้ปะ
ก็พอแล้ว
เท่ว่ะ
นี่นะครับ
ก็
โทรโทรหาพี่ชายนะครับ
เล่นให้จบเลย เราก็แล้วกันเหลืออีกสี่ สี่ สอง สี่ เหลืออีกสี่กองนะทุกคน ก็จบไปแล้วนะสองกอง ทุกคนต้องรอ อี พี หน้านะ อี พี หน้า
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะมาทำ ห้าสิบเลย
โอเคผ่าน เดี๋ยวออกไปก่อน
ก็จะ
เออโอเคโอเคมึงทำดีแล้ว
ทุกคนอยากได้กองไหน
กูได้ภารกิจแบบต้องโทรหาคนในครอบครัวแล้วก็
อันนี้
ห้ามพูดจนกว่ามึงจะวางไปเองโอเควาอยู่วาอยู่
ติดตาม ถ้าอยากได้กองนี้
thank you
ก็ติดตาม
เชิญครับ
โอเคค่ะ
นะทุกคนเนี่ย ถ้าอยากได้กองเนี้ยก็
พลาม
แล้วพี่เป็ดใช่แล้วครับ
ติดตามแต่ถ้าอันนี้
บังค่ะ
กดไลค์
ขอโทษนะคะ
เอ้า
หนูใส่ปลอกแขนค่ะพี่ชายไม่หยุด
นี่ กดแชร์นะทุกคน
คุณนะ
กดแชร์นะ
อะไร
จูจูสื่อใครเซ็นไง
กดแชร์กดแชร์
อาคีลูฟี่
บ้าพี่ฮิเว
ที่กูเห็นก็ไม่ใช่ทรงนี้นะ
กดแชร์
ใส่สควอต
อะไร
เปิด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 
คอมเมนต์นะทุกคนคอมเมนต์
โน เพื่อนทำบทลงโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เป็ดครับ
แล้วก็
อ้าวแล้วคุณไม่คิดว่าผมจะจับได้รางวัลเหรอครับ
อันนี้อะไรวะ
มันก็ไม่แน่ครับอยู่ที่ดวงคุณครับถ้าคุณจับได้
อ๋อ
เออ
คุณฟ้าก็อดครับ
ต้องทำอะไรดี
อุ้ยมันเหลืออยู่ประมาณ
ก็ ฝาก
ประมาณสามสิบลูกอยู่นะ
กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง
ใช่เหรอพี่เอ้ยแต่มันลดไปเยอะนะ
ใช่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 
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ
แต่นี่ครับ
และสิ่งที่พี่เป็ดต้องทำในเทอมนี้นะครับกินข้าวคลุกน้ำปลาครับ
นะทุกคน นี่นะ กดกระดิ่งนะทุกคนกดกระดิ่ง
ไปครับหาข้าวหาน้ำปลาได้ครับพี่
แม่งกินทั้งวัน
ก็ถ้าอยากได้กองนี้ก็
กินนู่นกินนี่กินนั่น
บอกนะทุกคน
กูอิ่มแล้วเนี่ย
ต้องกดติดตามนะ
ดีเลย
เราจะทำกองนี้ก่อน
และสิ่งที่พี่เบฟต้องทำนะครับไปเป่ายิงฉุบกับรปภครับ
ต้องติดตามนะ แสงมันก็จะเข้าหน้าไม่เห็นหน้านะทุกคน
เชิญครับ ต้องเป็นรปภคนละคนกับพี่ออฟด้วยนะครับ
แสงแดด
แล้วกูจะรู้ไหมว่ามันคนไหน
เอ้า
ก็ไม่เห็นหน้านิดนึงนะ
ถ้าใคร เหมือนสุ่มใช้ชีวิตเลยครับทุกคน
เอ้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วครับทำอะไรครับ
เราก็จะ
สวัสดีครับ
มาตบการ์ดเหมือนเดิม
ดียังไงแบบดียังไงไปถึง
ต้องใช้การ์ดนี้นะทุกคน
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีบ่ฮัลโหลมัน
เราตัดไว้
เฮ้ย
นี่
พี่
สี่ภาษา
เราตัดไว้
สามสี่ภาษาเลย
โอ้สุดยอดต่อไปครับเอ้า
เพราะมันจะเล่นง่ายกว่า นะ
โอเคครับ
เอาคุณตักแล้วเหรอ
ก็
ตักแล้วก็เมื่อกี้ไข่อยู่ข้างบนแล้วมันเด้งออก
ยี่สิบใบเหมือนเดิม
เมื่อกี้คุณตักแล้วเหรอ
แต่ขี้เกียจนับ
ใช่ครับรับได้ครับเอาถุงน่องใส่หัวแล้วเป่าเทียนให้ดับครับ
ไม่รู้กูเพิ่งใส่เจลมา
โอเคนะทุกคน กองนี้
สำหรับคนอื่นยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้าสำหรับผมว่าผมโอเคนะผมชิลนะเพราะว่า ผมกินบ่อยครับมัน
จะเอาหมดเลยนะทุกคน
ผมชอบกินเค็มอยู่แล้ว
เอาหมดเลยก็ได้
มันเหมือนเพิ่งผ่านตาพี่ไปว่าพี่กินขนมปังไป
เดี๋ยวพี่เอาหมดเลย
สู้ๆพี่ชายสู้ๆอ่ะถ้าหนูไม่ได้ห้าพันพี่ก็ไม่ได้ห้าพันจากพี่ออนนะ
ไม่เป็นไร เพราะยังไงแต่แรกพี่ก็ไม่ได้อยู่เงินอยู่แล้ว
หนูเป็น หนูเป็นมาเดี๋ยวหนูปั้น
ไม่ต้องมา
มา
มาเดี๋ยวหนูปั้นมาพี่ชายเดี๋ยวหนูป้อน
นี่ ก็สภาพเหมือนเดิมนะทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวหนูป้อน
ยังสภาพเหมือนเดิม
ไม่หรอ
ก็
พูดหนูป้อน
มาเล่นเลยดีกว่า
คิดว่าพี่อะแพ้กับแค่มือกับดูหน้าพี่ดิ
ก็เหมือนเดิม แบบนี้
โอ้พี่สวัสดีครับผมเป่าเป่าเป่าให้ชุบกับผมหน่อยครับมาเลยครับพี่เอาเป่าให้ชุบนะครับเป่ายิงชุบ
ขยับหน่อย ก็จะได้สภาพแบบนี้นะทุกคน
โอเคครับผมชนะครับขอบคุณมากครับพี่
ไป มันจะได้สภาพแบบนี้
อันอันนี้อันนี้อันนี้อันใหม่หรือใช้มาแล้ว
เห็นปะทุกคน นี่จะได้สภาพแบบนี้
เอาใคร พี่บอกว่าของพี่คำล่า
ก็ ลองไปเล่นกันดูได้นะ ก็ ฝากติดตาม
หายใจออกพี่หายใจออก
ด้วยนะทุกคน
ไป
ก็เราก็บอกไปแล้วนะกล่องนี้ กดติดตาม แค่นั้นแหละ
เฮ้ยจะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ก็ จบไปแล้วนะทุกคน
ใส่ต่อแล้วเนี่ย
อ่ะไม่รู้แล้วไปแล้วเจอกันใส่ใส่
จบไปแล้ว
ขอนะครับ
อี พี หนึ่งนะทุกคน
ชนะเรียบร้อยนะครับ
ถ้าอยากอีพีสองกดติดตามมา
ต่อชนะได้เหรอครับครับผมอ่ะต่อไปครับเชิญครับพี่
กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดกระดิ่ง
โอเคครับพี่เดชต้องทำให้ผมขำให้ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำอี พี สองนะทุกคน
ยังไงก็ได้ให้โก้ขำเลย ดูนะ
ก็เหลืออีกหลายกองนะทุกคน
ดูนะครับว่าโก้ขำ
นี่
ครับ
นี่กองนี้
มีมีกินอีกไหมครับ ถ้าไม่กินผมยอมแพ้ผมกินไม่ไหวแล้วครับ
สามกอง
โอเคครับเดี๋ยวดูให้ครับทำยังไงก็ได้ครับ
กองนี้ นี่ แล้วก็กองนี้
ให้พี่อาร์ตขำให้ได้ครับไปคิด
กองนี้เยอะสุดเลย
โอ้ยากเลย
มุกนะครับ
อันนี้ยาก
นี่
ไปคิดมุกนะครับ
เลย
มีทั้งหมดหกกอง
โอเคครับพี่ สิ่งที่พี่เป็ดต้องทำครับ
ก็
เปลี่ยนแกร้อนน้ำครับ
อ๋อเป็นน้ำ
รอ อีพี สองนะทุกคน
พี่คิดว่า
ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน
มุกไหนจะทำให้เขาขำวะพี่
พอเราเอากองไปแล้ว
กูก็ลองหามุกให้โก้ขำเหรอ
ก็
ใช่
เจอ
พี่จำผมได้ใช่ไหมจำได้
กันคลิปหน้า
โอเคเออจำได้
บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ
นิ่งนี่